สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ครับพี่น้องกะบรรยากาศ 8 โมงครับ สร้างเข้างานแล้วกะปะนางออกมา เดี๋ยวสิพาดุกดิกไปหาหมอครับ คลินิกเปิด 9 โมงเนาะครับเนาะ กับอาการที่เพิ่นเป็น เฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยัง แต่ว่าเพิ่นผิดปกติ มีคลินิกรักษากะเลยต้องฟ้าวพาไปรักษาครับ ส่วนคนที่ว่าเดี๋ยวจะเป็นเหมือนทองพูน คือทองพูนนี่เพิ่นบ่มีคลินิกรักษาครับ ไอ้แพทย์ของปศุสัตว์จังหวัดก็ยังบ่สามารถที่สิรักษาได้ครับ แพะครับ เพิ่นบ่มีคลินิกเนาะ เฮาพาไปคลินิก หมอคลินิกก็รักษาบ่ได้ครับ เฮาก็เลยต้องรักษาตามภูมิปัญญาชาวบ้าน ตามไอ้คำแนะนำของฟาร์มใหญ่ครับ ที่เขาเคยเลี้ยง ที่เขาเลี้ยงอยู่จั่งซี้นะ ส่วนดุกดิก หมาแมวพวกนี้เนี่ย เฮาก็มีคลินิกที่เขารักษาอยู่ เพิ่นมีอาการผิดปกติ เฮาบ่รักษาเองครับ เฮาบ่ฮู้ เฮาก็ต้องพาเพิ่นไปรักษาครับ แต่ก่อนสิไป ป้านางสิไป บ่าวโทนก็ต้องมาให้อาหารพวกน้องๆหลังบ้านก่อนครับ ให้อาหารน้องๆหลังบ้านแล้วก็ต้องเข้าไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวก่อนครับพี่น้อง ตอนนี้ 8 โมง บ่าวโทนเคลียร์ปัญหาอีหยัง เคลียร์เวียกหลังบ้านเรียบร้อยแล้วก็สิเข้าไปอาบน้ำครับ ออกมาก่อน 9 โมงเนาะ ป้านางก็สิได้พาดุกดิกไปคลินิกครับ คลินิกเปิด 9 โมงพอดีก็ให้หมอตรวจ ให้หมอเอ็กซเรย์เบิ่ง ให้หมออันนี้รักษาเบิ่งครับ ว่าเป็นอิหยังจั่งใดแนวใด เดี๋ยวเฮาสิได้ฮู้กันครับว่าเพิ่นเป็นหยัง แต่ว่าอาการเพิ่นคือเพิ่นบ่ได้ซึม บ่ได้ อันนี้เพิ่นก็เล่นปกติ กินปกติ ขับถ่ายปกติ แต่ว่าผิดปกติอย่างเดียวคือ เพิ่นขับถ่ายแล้วเพิ่นยังเบ่งต่อครับ คือเพิ่นบ่หยุดเบ่งอะนะ เพิ่นขับถ่ายออกมาเรียบร้อยแล้ว เพิ่นก็เบ่งต่อของเพิ่นจนไอ้ไส้เพิ่นปิ้นออกมาครับ เหมือนกันกับว่ามันสิเป็นอิหยังเกี่ยวกับการกินยาฆ่าเชื้อบ่ หรือว่าหลายสาเหตุครับ ที่เฮาบ่รู้ ที่เฮาเห็นการผิดปกติของเพิ่นคือเริ่มเห็นเพิ่นขับถ่ายมื้อตอนตี 4 ครับ บ่าวโทนก็ได้ใส่กระดาษทิชชู่เปียกซับๆ เช็ดๆๆๆ แล้วก็ลองกดๆเบิ่ง มันก็ลุบเข้าไปคือเก่าครับ ลุบเข้าไปเพิ่นก็นอน นอนต่อ ตื่นมายามมื้อเช้าเพิ่นก็มาขับถ่ายอีกรอบนึง ขับถ่ายอีกรอบนึงก็ปิ้นออกมาอีกครับ ก็ได้กดเข้าไปอีกรอบนึงก็ได้แจ้งแม่หน่อยเนาะ มื้อเช้าแจ้งแม่หน่อย แม่หน่อยก็ว่าพาไปหาหมอเลย พาไปหาหมอด่วน แล้วก็ไอ้เป็นอิหยังค่าใช้จ่ายเท่าใดก็ให้โทรไปบอกเพิ่นครับ นี่คือ การดูแลของทางบ้านครับพี่น้องสิเฮ็ดให้ดีที่สุดล่ะครับพี่น้องอิหยังผิดปกติที่เฮาสามารถที่สิ ทำได้ทันทีเฮาก็ต้องฟ้าวทำเนาะครับเนาะ ส่วน อันใดที่เฮาบ่สามารถรู้รับรู้ได้เฮาก็ต้องสอบถาม ไปหาผู้นั้นผู้นี้เพื่อที่สิให้เขาให้คำแนะนำได้หรือว่า ต้องไปถึงมือหมอให้เร็วครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอีหยังแบบนิดๆหน่อยๆหมอเพิ่นสิได้รักษาทันเนาะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีหยังที่รุนแรงเฮาก็อาจสิช่วยชีวิตเพิ่นได้ ก่อนที่มันสิสายคือเชื้อรานั่นล่ะพี่น้อง เชื้อราเฮาเห็น ยามกลางคืนนี่ก่อนนอนบ่มีหยังเด้ พอแต่มายามมื้อเช้านี่จับเบิ่งนี่ป๊าดตุ่มขึ้น ก็เลยท่าบ่ได้ครับเพราะว่าการลุกลามของมันรวดเร็วเฮาก็เลยต้อง ฟ้าวครับพี่น้อง ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับที่ให้คำแนะนำมาเนาะครับเนาะหลักๆก็คือว่าจังใดก็คือแพ้ไปหาหมออยู่แล้วครับพี่น้อง ความห่วงใยของทางนี้ก็บ่น้อยกว่าพ่อแม่พี่น้อง FC อยู่แล้วครับเห็นเพิ่นผิดปกติ ทางนี้ก็บ่สบายใจครับ เห็นเพิ่นผิดปกติทางบ้านก็บ่สบายใจคือกันครับ แม่หน่อยก็บ่สบายใจครับ <laughs> เฮาก็เลยต้องฟ้าวพาไปครับพี่น้อง อ่ะก็ได้ฮู้ครับการเลี้ยง เพิ่นแบบนี้เฮา เพิ่นได้เป็น สัตว์ที่หนึ่ง บ่มักความร้อนอาจสิเป็นฮีทสโตรกสอง การกินอยู่ ก็ต้อง ระวังอาจสิท้องอืดท้องผูก กินนั่นกินนี่เข้าไปจังซี่นะครับต้องระวังแล้วก็สามคือ ผิวหนัง ต้องดูแลความสะอาดก็ซั่นก็สิเป็นเชื้อราเป็นโรคผิวหนังได้นะครับนี่คือหลักๆของ หมาพันธุ์ น้อยเนาะหมาไอ้สุนัขพันธุ์เล็กนะครับหมาพันธุ์ เฟรนช์บูลด็อก ที่ได้รับข้อมูลมาแล้วก็จากการศึกษาข้อมูล เพิ่มเติมทางอินเทอร์เน็ตครับ ก็มีหลายๆอย่างครับที่เฮาบ่รู้เลยบ่มีข้อมูลเลยบ่มีความรู้เลยบ่มีการ ไอ้อิหยังที่เฮาเคยได้เฮ็ดได้สร้างได้ดูแลได้เลี้ยงดูมา แล้วเฮามาได้รู้อยู่จุดนี้มาได้เรียนรู้อยู่จุดนี้มาได้ความรู้ใน ไอ้จุดนี้คือพ่อแม่พี่น้อง FC ให้คำแนะนำให้ความรู้มาผ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์หลายๆคนที่เพิ่นมีความรู้เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกคอมเมนต์เข้ามาแนะนำนะครับ การเลี้ยงดูของแต่ละอย่างที่เฮาบ่เคยสัมผัสบ่เคยได้ ติดตามบ่เคยได้เรียนรู้เลยเฮาก็ได้รู้ครับ แล้วก็การดูแลรักษาต่อไปสิเป็นจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ให้กำลังใจเนาะครับเนาะอย่าลืมครับพี่น้องมื้อนี้ไปให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งได้ในรายการ สัมภาษณ์สด ทางช่อง 23 ครับรายการโต๊ะหนูแหม่มครับ ทางช่อง Workpoint ช่อง 23 เนาะครับเนาะ 11 นาฬิกาครับ เป็นการบันทึก เป็นการสัมภาษณ์ รายการสดครับรายการสัมภาษณ์สด โต๊ะหนูแหม่มเนาะครับเนาะ กะเมื่อคืนน้องได้ร่วมคอนเสิร์ตบนเวทีปฐมบันเทิงศิลป์อยู่ที่หมอชิต 2 ครับ เป็นคอนเสิร์ตที่คนดูไลฟ์สดหลักหมื่นครับ ในช่วงที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงออกมา ในช่วงที่น้องอุ๋งอิ๋งออกมา คือผู้ชมไลฟ์สดตอนนั้นหลักหมื่นครับ ก่อนที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิเดินทางกลับ น้องก็ไปพักผ่อนต่อครับ พักผ่อนแล้วก็มื้อนี้ก็สิได้ไปบันทึกรายการ ไปออกรายการสดโต๊ะหนูแหม่ม ก่อนที่สิต่อบันทึกรายการไมค์ทองคำครับ สองรายการสำหรับวันนี้ เป็นกำลังใจให้น้องอุ๋งอิ๋งและครอบครัวรถตู้สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่เพิ่นสิมีงานแสดงอยู่ที่กรุงเทพฯ วันที่ 1 คือปอกุ้งเผาครับ ก่อนที่สิเดินทางกลับบ้านมาพักผ่อนอยู่บ้านเนาะครับเนาะ แล้วก็สิได้ไปธุระ ไปทำบุญ ไปอิหยังของเพิ่นต่างๆ ครับ เฮาก็คอยส่งกำลังใจครับ ส่วนทางบ้านก็สิคอยเป็นหูเป็นตา คอยดูแลทรัพย์สิน คอยดูแลความเรียบร้อยทางบ้านให้กับเพิ่น ให้เพิ่นสบายใจมากที่สุดครับ ที่ไปทำงานอยู่ทางพุ้นเนาะ กะจั่งใดกะฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านครับ ฝากช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ ช่องปาวัน ช่องปานางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ช่องบุญแอลแล้วแต่สิเฮ็ดครับ แล้วก็ฝากช่องนายโยแชนแนลอีกหนึ่งช่องเนาะครับเนาะ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ที่บ่ค่อยมาไอ้บ้านน้อง <laughs> ส่วนใหญ่สิไอ้คอยสนับสนุนอยู่ห่างๆ นะครับพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเฮาทีมงานหลังบ้านเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิบ่าวโทนสิไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ฟ้าวออกมาให้ป้านางพาดุกดิกไปหาหมอก่อนที่สิ ก่อนไอ้คลินิกเปิด 9 โมงเนาะ กลับไปฮอดพุ้นก็ประมาณ 9 โมงพอดีแหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ